สูตรเด็ดตำบักหุ่งเลา
แซ่บ
หมดคู่ยังนภาลง
จังซี่เลย
บ่แซ่บจังได๋ เพิ่นไปอยู่ประเทศลาว เพิ่นว่าบ่ได้กินผงชูรสเด็ดเทียดว่าซั่น กินแต่เจว่าซั่น กินแต่อาหารเจ หลวงปู่พากินแต่เจ นั่นตั๊วสิ
มาเทศนี่
กินเจตั๊วสิได้อายุยืนเนาะ
ไปเอานี่ก่อน
สิได้อายุยืนกินเจ มาอยู่
ผักเกษตรร้อนๆ ก่อน
มาอยู่เมืองไทยได้กินผงชูรสดีใจปานถืกเลข <laughs> ห่อละ 20 บาทนี่เด้
ใจดอก มัน
เออ ห่อละ 20 บาท ตำสองคาบว่าซั่น ก่อนเอา สูตรโคตรสากเพิ่น โอ้ย
คันบ่มีผงชูรสนี่ น้ำปลานี่ก็แทนได้
นัว
แม่น น้ำปลานี่ก็แซ่บอยู่
น้ำปลาเวียด
โอ้ ตำ
เวียดนาม
ตำบักหุ่งใส่ถ้วยนี่แหม คือบ่ใส่จาน
บ่ เฮาบ่มักแหม
โอ้ ผมว่าใส่จานแซ่บ
มันจ้ำบ่ถนัด มันสิน้ำเปียกออก
น้ำ
เปียก คันบ่หมดเฮาก็จ้ำมื้อแลงอีก ได้กินมื้อแลงอีก บ่หมดมื้อแลงก็ 6 ทุ่มอีก
โอ้ย ท้องเสียแล้วผม กินนำบ่ได้
เขาบอกแล้วแต่ว่าห้ามเทถิ่มเด็ดขาด ครกเลยจ้ะ แล้วก็ไว้ เขาไปกินอยู่ไหน
โอ้ย ตำบักหุ่งสูตรอาจารย์ใหญ่ โอ้ย ตำบักหุ่งใส่ถ้วย ตำบักหุ่งใส่จานนี่ให้ใส่ถ้วย มาตรฐานเลยเว้ย โอ้ เพิ่นดีใจแฮง เพิ่นมาแต่ประเทศเพื่อนบ้านครับ ประเทศลาวเฮานี่ล่ะ ฝั่งลาวเฮา ไปอยู่พุ้น เพิ่นไป ลาวไปจำศีลภาวนาอยู่ 3 เดือน หัวแต่ออกมาสำเร็จแล้ว <laughs> แม่นอัน
พวกโตมาปั๊บ เฮามาฮอดปั๊บ พวกโตก็นำก้นมา
เด้อ คันแม่นอัน
น้ำแข็งเหลือแต่น้ำ
คันแม่นหนังจีน คันแม่นหนังจีนก็สิแม่นสำเร็จนี่แล้ว
ฉลอง ฉลอง
เออ สำเร็จ
คือจังสิได้ซื้อลอตเตอรี่แล้วงวดนี้
เขาเอิ้นหยังก็สำเร็จเส้าหลิน อิหยังก็สำเร็จวิทยายุทธแล้ว
เบิ่งผักดู
ข้าถ้าไปเก็บผักเลยมาบ่ทัน ว่าสิมาถ่ายเอาคำเขาใหญ่อาจารย์ ให้พี่น้อง ให้พี่น้องแล้วเบิ่งคำเขาใหญ่เรา
เนี่ยเขาจะจำจะแรก
เบิ่งดู
จะมา
บักลิ้นฟ้ากินกับตำบักหุ่งมันเข้ากันอยู่ติ
แบบสดๆ เลย
เออ อาจารย์ใหญ่
อัน
มันบ่แนวกินกับบักลิ้นฟ้า
กินบักพริกนั่นล่ะ
เรากินบักลิ้นฟ้ากับตำบักหุ่งได้จังใด
เผ็ดๆ เด้อนี่
บ่ บักลิ้นฟ้ากับตำบักหุ่งมันบ่เข้ากันเด้ มันส่ำกินอันนี้เด้ ส่ำบักพริกเด้นั่น
อยู่ตอนนั้น อยู่ลาว
เราก็เผ็ดโดนส่ำเด้
อันอยู่ลาวเขาเจ้านึ่งเนาะ
เอานึ่งติ
นึ่งมันจะ มันบ่เผ็ด
เฮามาตำแจ่วโปก บัดนี้กินกับแจ่วโปก พี่น้องเอ้ย ลงเข้าไปคำหนึ่ง ลุกเลย
ได้ไง เผ็ดแบบใด
ลุกกลางลำเลย
ออกมา
จางเบอร์
แล่นเลยไปหาเกีย
เป็นหยังคือได้แล่นมันขม
มันเผ็ด
มันเผ็ดแฮง
เป็นแต่เผ็ดดีค่ะ
มีมันตำบักหุ่งบ่นี่วะ
กินนิดๆหน่อยๆกับเผ็ดเพราะว่าร่างกายเฮาอันเบามันเปาะนะมันเบา
มันเปาะแล้วติ
กินได้เจเนาะอยากกินเจ
มัน
กินได้เกเร
ไอ้ว่าอาบน้ำมื้อนึง7 เที่ย
ติ อาบหลายแท้
ไอ้ว่าถูจีไข่นั่ง สมาธิ ในห้องน้ำก็ถ
เอาคือได้เหรอเจ้าถ่ายูรูปมาก
บ่เห็นเรา
เพื่อใส่
เห็นเราเฮ็ดเมืองติแม่นเหรอ
พอ
มีแต่พูดใช่ไหม
พอก่อน พอก่อนนะโยม
ผมเห็นเจ้าผมทักไปข้างล่างนี่อย่ายอมหยุด
บอกพระเอกเกียกว่า หยุดโย
หัวเราะติ
มันบาป
เอ
จังได้เพิ่นกะสิตีไก่เขานำไก่อยู่
อ
แม่นแม่นแม่นนี่
นะตอนเฮ็ดมาเพิ่น โอ้ท่านพระครูมาแม่นแท้กำลังตีไก่พะนะ จังได๋ไปเปิดปั๊บขึ้นมาเลยหยุดโยม
ท่านพระครู
มันบาป
ท่านพระครูก็แม่นเด้อ
บอกว่าโอ้ยเรียกว่าไก่พระครูก็แม่นแต่มันกำลังตีไก่พะนะ
คือรู้จักว่าตีไก่ติ
บ่รู้แล้ว
เตะหัวเนาะ
ตัวมาอีกวันหนึ่งโยม โยมลุงอยู่ไสนอ ไอ้ยายพาพระครูตดเอียวตำด้วยพะนะ ตดเอียวตำด้วย โยม
เออ
กิเลสนะ
กิเลส
หกสูงด้วยนะ ปิดเลย
ไอ้เจ๊ก
อันนี้ว่ามัน บาปมันกิเลส
มันเป็นกิเลส
หกสูงด้วยนะโยม
อย่าลืม
เขียนไปความ
อย่าลืมตดเด้
ไปเยอะว่า
ใจหัวเนาะ
อันนี้หัวมันไงมันคือไปท่าน
อืม
ว่าโอ้ท่านมาคุยทำไมเนาะตัวกำเยาลงมาทำไม บ้าปะ
โอ้ยตำบักหุ่ง
โยม
ฝีมืออาจารย์นี่
แซ่บแซ่บ
มันเป็นกิเลส
เออ
ตรวจ อาหกสูงด้วย
เออ เพิ่นเว้าตอนเพิ่น
ปีเฮาเลยปิดเลยนะ
อาจารย์ใหญ่เพิ่น เว้าตอนนี่ครับตอนเพิ่นไปปฏิบัติธรรม3 เดือน เว้าง่ายว่าก็คือว่าเป็น อันนี้แหละครับถือศีล227นี่ล่ะไปบวชนี่แหละครับไปบวชเป็นพระภิกษุอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่ก็คือประเทศลาว อยู่หม้องสำคัญสำเร็จอยู่ภูเขาควายเด้อพี่น้อง อยู่ก็อยู่นำครูบาอาจารย์ครับสายกรรมฐาน
แต่อยากน้ำนอนเลยเนาะ
สายปฏิบัติโดยตรงเลยเนาะอาจารย์ใหญ่เนาะ สายสมเด็จพุ่นเด้นี่
หลวงปู่เล่าเว้าเนาะ
สายสมเด็จพุ่นเด้
เราไปอยู่เราขึ้นไปกรรมฐาน เดินธุดงค์พ่อกันก็หลวงปู่มั่นเนี่ยครับหลวงปู่เสา
อืม
หลวงปู่คุณนี่เห็นลง
เอ้า เราก็สิพ้อกันนั่นหลวงปู่มั่นเพิ่นมรณเพิ่น
พ่อหลวงปู่เสาก็พ่อ
บ่เพิ่นมรณภาพเด้ล่ะ
อืม
ถ้าเพิ่นธุดงค์อยู่แหละ
แสดงว่าเราอายุหลาย
เพิ่นพ่อกัน
อายุเราหลายตอนนั้นเนาะ
เราอยู่อะไรแล้ว
มียายหนึ่งเขามากราบเรามาสอนเรานะ
หนาเราใส่ใส่
อืม
ยายนี่ถือให้ก็คือว่าแม่นดี
อืม
กูกันหน่อยถามนะ เราบ่มักเว้าหลายเด้
อืมอืม
คือเราให้พรแล้ว ปูไฟผูกแขน
โอ้แบบยายนั่นมาหาหลวงปู่บุญเฮา
ปูไฟผูกแขนเนี่ยปู
แม่น
มุตมนต์ในปู่ติ
อ่ะ
ปรับแขนแน่
ผู้เลขาเราอยู่บอกเราไปผูกแขนมือแดง
อืม
ขึ้นไป กราบอาเจดีย์เด้อ
เราแนะนำไปครับ
ไปบุญเด้อ
อืม
กูเราจีนั่งเด้เราจีบ่บอก ว่าโยมมาแต่ไสคือบ้านเฮาจังซั่นจังซี่เด้
เออ
อยู่จังหวัดใดโยมจังงั้นจังซี่มาอันนี้ บ่แม่นละซั่น
อืม
เราจีนั่ง
อยากไปกราบแล้ว
ให้พรแล้วเราก็เฉย
อืม
เพิ่นหนีปั๊บเราก็บอกคุมออกมาอีกปั๊บเราก็คุมจอนั่งอีก
เราสาย เราสายปฏิบัติเด้อ เอ้ากินตำนี่กับตำบักหุ่งนี่
คันเฮาเข้ามา
อืม
คันเฮาเข้ามาเห็นเฮาก็ เห็นผู้ว่านั่นนั่งอยู่หั่นเฮาก็นั่งอยู่ข้าง
เออ
ผู้ว่านั่นอันบ่ตะเลต้นหนูเด็กน้อยเด้
อืม
แล้วก็ตื่นตี 2ทุกมื้อเนาะก็เว้นก็บ่ได้นอนคนกำลังหลับกำลังนอนนั่งจังซี่น่ะ
ทำวัดเช้า ทำวัดเช้าติ อ่ะ
บ่ออกไม่ออกอะไร
เหงานอนสับประงก สอนคือเนี่ยโอ้ย
คือเจ้าก็ได้
มาคือนกโปกกินเงี้ยซั่น
เอา
สอนคือวัน นี่ไหม
เราเป็นหยัง
อืม
เราเป็นโรคอีหยัง
อืม
เราเป็นโรค
อืม
เอา ไอ้พวกออกไม่ว่าคนมาไหว้ปัว
อืม
ที่เฮ็ดขันอันนี้จังซี่เราเป็นผู้บอกนะไอ้เราคือเงียบแต่เราคือบ่บอก
นู่นอะไรมึงมัน
คือให้ปูเว้าผู้เดียวเขาเลยย่างเข้าไป
เออ
เบิ่ง เออ
เออเออเออ
ก็เลยมื่นตา
อืม
ว่า
อืม
ไปนอนซะ
เออนอนซะติ
หน้าพ่อสินั่งแทนไป
เออเออเบิ่งท่าทางบ่ไหว
ปูแทน
เออ
ยามมื้อเว้นยามตอนแลง6 โมงแลงนอนเลยได้หรือปูล่าแล้วนี่4 โมง5 โมงแล้วครับฉันน้ำปั่นออกไปนั้น พักเลยเด้อ
อืม
อย่าหักโหมเด้อ คนนั้นกำลังนอนกำลังอยู่กำลังกินนะ
อืม
ตายง่วงง่วงแล้วเราหิวนอน ภาวนาคือกันนั่นท่านวันศีลมาร่วมกัน
อืม
ผมนี่ทองกันละรอนี่
นอนอย่างเดียวติ
เอา
นี่บอน
ข่อยเห็นอยู่นะข่อย ถ้าเห็นเล่ามานั่งปั๊บข่อยสิซ่อมมึงเล่าได้
เออ
แม่นโลด
อืม
ข่อยสิบอกเลยว่า ไปซะ วันทาง
กินข้าวคำนั้นตำฮงโซ่พี่น้องเขาเนี่ยอาจารย์ใหญ่
แขนได้บ่ได้กิน
จักคำมีผงรสโอ้ยเราหันเราบ่ได้กินผงรสเนาะ
มื้อเช้าว่านนี่ข่อยเหยียบบ่ยั้ง
มื้อเช้าวันเลย
ไปกินข้าวเย็น
มื้อวานยามมื้อเช้าติคือมื้อเช้าวัน
ว่านยามมื้อเช้า
มันเลยแขนเตะ
ข่อยลืมข้าวซั่นแล้วลืมข้าวเอาน้ำมาตั้งซั่นแล้ว
เออ
ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง
กินซ้ำมันเนาะ
ป้าตีห้า
เอาเดึกเอาอยู่เฮียนน่ะ
ตีห้าครึ่ง
เออ
โอ้ยกินข้าวแต่เช้า
ปั้นชุดท้ายเพียกินซ้ำ
ป้า
ปั้นชุดท้าย
ตีห้าครึ่งกินข้าว
น้ำกินน้ำอึบบ่ลงบาน
เออ
ตายกลัวบ่ปาก ใจได้อยู่บ่ปาก
เออเออ
ยัง
เออ
เฮ็ดอีหยังดียายก็บ่ให้ลูกบ่ทันตื่นอยู่ยายติ
เตะขวด
ไอ้หงก็ย้อนก็บ่กล้าบอกแม่เฒ่าเนาะ
สูตรเขา
จกบ่ถึง
เออ
มันสั่นหาไม้มันสิทางคอ
เออไม่มาทางข้อนะ
แปรงสีฟันซั่นล่ะ
เออ
มัดใส่อันนี้ล่ะ
ไม่ใช่เขียบ
เยื่อนดี
ทางข้ออีหลีเนี่ยบุ้ย
ยุ่ยบ่จุเฝ้าแล่นใส่น้ำอื่นน้ำลงเออบ่เด้อ
ป้าเจ้ากินข้าวใหญ่แห้งติ
มันเหนียวเด้เขาเหนียวไหม
โอ้ยอาจารย์เนี่ยเราเว้าเรื่องอันเขาฆ่าข้อเกือบตาย
เลยบ่ปาก
เก็บบ่ได้มานั่ง
ตายคน
เว้าอยู่นี่แล้วว่า
แม่น
ข้าอยู่ไสก่อนอาจารย์ใหญ่ข้าอยู่เฮียนบ่บ่อยู่เฮียนก็อยู่นี่
เฮียน
โอ้มามื้อแรกเอามาสิกมามื้อแรกติ
หมอมึงควันเนี่ย
นั่นล่ะมื้อมาใหม่
มื้อวาน
มาใหม่ตัวนี้สิกมาใหม่เจ้าไปเรื่องกินข้าวตีห้าเครื่องอยู่ภูเขาควายมันติอยู่ประเทศลาวเรื่องกินอยู่เพิ่นบัดนี้ก็มากินให้พี่ ก็เลยกินคำใหญ่โพดมันเลยติดคอ
อยู่พุ่นมันบ่อยกี่คำไงเด็ด
เกือบเป็นมะลัง
สำรวม
เกือบเป็นมะลังตัวนี้
ก็สวนสำรวม
เกือบแล้วเป็นมะลัง
ไงเอาออก
เกือบได้เก็บดูก <laughs> อาจารย์ใหญ่
ผู้เราบ่ได้ว่าหยังหรอกแต่ว่า
เออ
ผู้ข้างที่แรกเนี่ยก็สวนออกอีกแน่สำรวม
สำรวมสำรวมติ
สำรวมผู้มามันยังไงสำรวมออกอีกเนี่ยออกอีก
อืม
ผู้เลียวเบิ่งเลย
อืม
ผู้แล้วก็ยิ้มเนาะ
อืม
เลียวของจากผู้เล่าเสียขนเล่าเสียใส่ถั่วเดียว
อืม
อันนี้นั่น
อืม เขาบอกฮอดติ
ว่าเอาล่วงหาผ้าเขาเฮาผ้าเขาเฮาอยู่หน้าเรา
โอ้เราบอกให้เด้ให้เจ้า
เฮานั่งอยู่หน้าปู่
เออ
ร่วมเมื่อกับนางงาวนเฮาสิอยู่หน้าปู่ อยู่หน้าเราเลย
อืม
นั่ง มันไม่มีช่อง อันเนี้ย ห้องเนี่ย
อืม
ห้องนี้เพิ่นบ่ให้จั่วนั่งเด้นั่งบังเรา ข่อยนั่งก่อนหมู่
เออ
ซุ่มบ่กล้าเว้า
อืม
เล่อันฉันเขาแล้ว บ่จักเนาะ
อืม
ครับใหม่
แนวบ่อยู่ใหม่เนาะ
ๆอันนี้นั่งว่า อย่านั่งส่อง ปูนั่งเด้อ
อืม
อย่ามานั่งส่องพี่
เขาเจ้าว่าอืม
จากก็บอกกันว่า
เออ
แต่ว่าเจ้าน่ะบ่เป็นหยังดอก ไปเบิ่งแล้ว
เออเขาเจ้าว่าติ
อาศัยแน่เด้อกัน
เขาเจ้าว่าพระทั้งนั้นว่าทั้งลาว
อาศัย
เพิ่นสวดมนต์คือเฮาบ่เพิ่นสวดทำวัดเช้าเย็นเพิ่นเสียกสำเนียงคือเฮา
ไว้กับมันมีสามทำนอง
โยโซคือกันบ่โยโซบ่
โยโซภะคะวาเนี่ย
คือกันติ
อรหังสัมมาสัมพุทโธที่เรียกซาอยู่
แต่บ่แปล สวดแปลบ่หรือบ่แปล
มองแปลคือมองยาน้ำมอง
อีมีนาอ๋อ
มองพุ่นบ่มีมีนา
อีทางเมบ่
ขึ้นเสียงสูงเสียงน้อยเสียงแหลม แต่ว่ามองจังนึงนี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิตาจารานังสัมปันโนสุขโตโลกาปิตุอารุตาโลปุริตาธัมมาสาราติเตตันติติบาตไปจังซี่เลย
สำเนียงเพิ่นแบบนั้นติ
เพียง หยังก็ต้องไป เรื่อยๆ จังซี่เลย
เอาสำเนียงเพิ่นก็เป็นสำเนียงเพิ่นไปออกลาว
หายใจผู้นึงหายใจผู้นึงไปต่อล่ะ
บ่สำเนียงออกลาวคั่งนี่เนาะ อันอีติปิโสภะคะวังสิมันเสียงต่ำนะ
เว้าเป็นเพียงกันไปเลย
เป็นเสียงต่ำตัวนี้
ปกติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณะสัมปัน
อันนี้ทั้งไทย
อันนี้ก็ทำนองหนึงก็มี
อันนี้ทั้งไทยนี่
บ้านนี้ทำนองไปกลางๆเลาะ กลางๆสิบักเหง้า
กลางๆนั้นเนาะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะเวตุอานุตตโรปะ
เสียง
ตามาตาลาติลิจตาติบบนุตานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวาตาตไปเลย
เสียงมันต่ำเสียงอันเสียงมันไปคล้ายๆกับพ่อพราหมณ์ตัวนี้ เสียงออกไปทั้ง
ปันออกสูงกับซุ่มเน้นกับบืน
เออ
บานนี้ท่านออกต่ำหลาย อันสวดจบแล้วก็เว้าแล้ว บอกนะ อันอย่าจะต่ำหลายเด้อมันคือเสียงผู้เฒ่า เอา สูงหองก็เหนียวไว้แน่เด้อสิรุ่นอันครูบาอาจารย์เด้อเพิ่นก็ขึ้นสูงให้ อันนี้พ่อสวนบอก
เขาเจ้าว่า
อันนี้พ่อสวนบอก จังค่อยเว้าได้ ซุมหลายๆ มาควักคาง บอกครูบาที่ว่ารองปู่น่ะ ผู้อื่นบ่กล้าบอก เกรงขาม
เอากินข้าวโซ่พี่น้องเฮาจักปั้นนะอาจารย์นี่ นั่งถ่าโดนแล้วจะว่าแมวสิมาขอส่วนบุญแล้วนี่
แซ่บ
แมว โอ้ย พุ้นน่ะ คำตาตี
ตักน้ำบ่ล่ะ
โอ้ย อย่าว่าแค้นคือยังมื้อวานเด้อติ โอ้ย ใส่คักหลาย ใครอยู่มีหลายคนอยู่ บ่หาแต่เอาไม้อันตะเขียบเขียบดอก มีสากกะเบืออยู่ทางลงไป
แซ่บอีของแซ่บน้ำปลา
พวน แซ่บนำน้ำปลาคือแซ่บนำผงรส บ่ได้ใส่ผงรสติ ใส่อยู่
แต่ว่า
แซ่บอยู่
บ่ร้านนี้มันแซ่บ
เราไปอยู่ลาวเราบ่ได้กินไหม
บ่กินแล้วจ้ะ
ไปอยู่ลาวนี่ตำบักหุ่งบ่ค่อยได้กินบ่ หรือบ่ได้กินเลย
มันมีแต่ว่าเครื่องปรุงบ่ครบ
เครื่องปรุง เครื่องปรุงบ่มีก็คือว่า
มันมีปลาร้าก็อย่างจ้ะ
หลวงปู่
ผงชูรสก็บ่มีน้ำปลาก็บ่มี
หลวงปู่ ปลาร้าก็บ่มี หลวงปู่เพิ่นพาฉันเจ แต่ว่าฉันเจก็ดีนะ อายุยืน ครับนี่ครับ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์ใหญ่เพิ่นมาแต่ประเทศเพื่อนบ้าน มาแต่ไอ้พุ้นละ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็ภูเขาควายประเทศลาวครับ สปป. ลาว
พาไปเที่ยวอิตาลีกัน ถึงอินเดียนี่แหละ
เป็นมื้อแรกแหกหมานที่บ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวัน หัวหน้าใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวคือเก่าครับ 3-4 เดือนบ่เห็นกัน ประมาณเกือบ 4 เดือนเนาะ อาจารย์ใหญ่บ่เห็นกัน มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน วันที่ 26 วันที่ 26 ก็สิมาชวนครูบาอาจารย์เพิ่นครับ ไปเป็นเกียรติให้กับหมอลำทั้งพุ้นละทั้งสารคามเพิ่นครับ วันที่ 26 พ้อกันอยู่เมืองพลว่าซั่น มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวลาว ลาวก็อยู่คฤหาสน์หลังเก่าลาวครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา มื้อนี้ปีนี้ว่าข้าวลาวงามงาม อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งข้าวเด้อจักหน่อยเด้อ กินข้าวจักหน่อย ให้ลาวกินข้าวจักหน่อยกัน บ่าวเลาะฮ้านก็มาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เสวนาจะพาละนั่งกันจบแล้ว
พันธุ์มันเอามานำอาจารย์เที่ยง บ่มีลม ยุงก็บ่ลม
เอากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอชมต่อ EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ